สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอ้านแชนแนล นานาสาระวันนี้เราจะทำการนับถอยหลังเข้าสู่เทศกาลถือศีลกินผักประจำปีพุทธศักราช 2565 กันครับ โดยวันนี้เราจะพาไปรู้จักพิธีที่ได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการกินผักอย่างสมบูรณ์ นั่นคือพิธียกเสาโกเต้งกันครับ แต่ก่อนที่ไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ ประเพณีถือศีลกินผักหรือที่ชาวภูเก็ตเรียกว่าเจ๊ยชาย เป็นประเพณีที่คนจีนนับถือมาอย่างช้านาน โดยเฉพาะคนจีนแถบฮกเกี้ยน คำว่าเจ๊ยชายนั้นเป็นภาษาท้องถิ่น แปลว่ากินผัก วันประกอบพิธีตรงกับวันขึ้น1ค่ำจนถึง9ค่ำเดือน9ตามปฏิทินจันทรคติของจีนทุกๆปี นอกจากนี้ประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ต ยังได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษามาตราที่ 22 เป็นมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดภูเก็ต และมรดกของไทย ซึ่งได้ขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ในช่วงเย็นวันสุดท้ายของเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีน จะมีคนตระเวนตีฆ้องหรือโหลเดินป่าวประกาศไปตามหมู่บ้าน เพื่อแจ้งให้ชาวบ้านได้ทราบว่าจะมีการยกเสาโกเตงขึ้นที่ศาลเจ้าในเวลาอันใกล้นี้ ซึ่งในปัจจุบันหลายศาลเจ้าได้เปลี่ยนมาเป็นรถเครื่องเสียงประกาศตามหมู่บ้านแทน ซึ่งเมื่อเสาโกเตงถูกยกขึ้นจะนับได้ว่าประเพณีถือศีลกินผักได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยเสาโกเต็งมีความหมายหลายประการ เช่น เป็นการแจ้งแก่เทพยดาว่าบริเวณนี้ได้มีการประกอบพิธีถือศีลกินผัก เป็นสัญลักษณ์ให้แก่ชาวบ้านว่ากำลังอยู่ในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก และเป็นการบอกทิศทางที่ตั้งของศาลเจ้าในอดีตอีกด้วย ตะเกียงน้ำมัน9ดวงหรือ9เต็งเป็นสัญลักษณ์บูชาดวงดาวของศาสนาเต๋า และเปลวไฟในตะเกียงที่ลุกโชนตลอดการถือศีลกินผัก เปรียบเสมือนความหมายว่า อายุวัฒนะ ในอดีตเสาโกเตง จะถูกทำมาจากเสาไม้ไผ่ล้วน แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มีลมฝนตกตลอดทั้งปีเลยทำให้เสามีการหักโค่นลงมาได้ จึงมีการเปลี่ยนมาใช้ไม้เนื้อแข็งเป็นเสาหลักในแนวตั้งหรือโกเต็งเทียวแล้วจึงมัดด้วยเสาไม้ไผ่อีกทีเพื่อเสริมความแข็งแรง พร้อมธงจารึกชื่อพระนามยกฮ้องทรงเต ส่วนเสาไม้ไผ่ที่ถูกวางพาดในแนวขวาง เรียกว่าเต็กโก จะผูกเสากับห่วงเหล็กสำหรับใช้ชักขึ้นลงเมื่อเวลาจะเติมน้ำมันตะเกียง ปลายไม้ไผ่จะประดับด้วยธงจารึกชื่อพระนามกิวหองไตเต และติดตั้งเก้าเต็งหรือตะเกียงน้ำมัน9ดวงไว้ด้วย ยุคก่อนจะไม่มีฐานสำหรับยึดเสาโกเต็งอย่างถาวร โดยชาวบ้านจะช่วยกันขุดหลุมลึกเพื่อใช้สำหรับปักเสาโกเต็ง แล้วใช้เชือกขนาดใหญ่ผูกยึดโยงที่ฐานเสาเพื่อเสริมความแข็งแรง แต่ในปัจจุบันมีการเพิ่มฐานแข็งสำหรับยึดเสาโกเต็งขึ้นมา ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแรงของเสาได้อย่างดี แล้วจึงใช้เสื่อหรือสาดที่ทำมาจากไม้ไผ่มาห่อเสาโกเต็งกับฐานไว้เพื่อประคองไม่ให้เสาล้ม ในช่วงใกล้เวลาประกอบพิธียกเสาโกเต็ง ชาวบ้านจะทยอยมานั่งรอบริเวณศาลเจ้าเพื่อปิดทองและเมื่อถึงเวลาจะช่วยกันยกเสาโกเต็งขึ้น ส่วนม้าทรงบางคนพระจะลงประทับทรงบางคนก็ไม่นะครับ ซึ่งเมื่อใกล้เวลาแล้วองค์พระจะลงประทับทรงใส่ต่อ ถือธงอาญาสิทธิ์แล้วมายืนพร้อมกันบริเวณที่ประกอบพิธี บางก็มีการเต้าเหล่ายัว หรือใช้อาวุธมีคมฟันหลังหน้าผากหรือลิ้นก่อนจะเริ่มพิธีเพื่อเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ และปัดเป่าสิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาทำลายพิธีกรรม โดยจะมีหวดกัวคอยบริกรรมคาถาเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี และขจัดความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นหลังจากองค์พระออกไปแล้ว หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลา ตัวก้อหรือกองใหญ่จะตีประโคม ชาวบ้านและผู้ประกอบพิธีจะช่วยกันยกเสาโกเตงขึ้น เสียงประทัดนับหมื่นนัดจะถูกจุด เป็นเสมือนอนัตสัญญาณว่าประเพณีถือศีลกินผักในปีนั้นๆได้ถูกเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเอง นานาสาระ EP หน้า เราจะคงอยู่ในการนับถอยหลังประเพณีถือศีลกินผัก เพราะฉะนั้นต้องมารอดูครับ ว่าจะนำเสนอพิธีกรรมใด ถ้าคุณผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ